ขอบคุณนะครับ ที่หายโกรธผม
เพราะว่ายอดรู้ไงคะว่าเรื่องวันนั้นน่ะเป็นแผนของพี่เรือง คุณไม่ได้พิศวาสหนังนั่นซะหน่อย ยอดขอโทษนะคะที่เข้าใจคุณผิด แล้วยอดก็สัญญานะ ว่าจะไม่วู่วามแบบนั้นอีกแล้วถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องต้องทะเลาะกันน่ะเราต้องเคลียร์กันให้จบอย่าให้ทะเลาะกันข้ามคืนนะ
ครับ ผมสัญญา ว่าผมจะไม่หนีไปไหนอีก เพราะว่านอนคนเดียวอ่ะ มันทรมานมากเลย
ทรมานอะไร
ก็ทรมาน ที่ไม่ได้นอนกอดคุณไง ผมคิดถึงคุณนะครับ คุณยอด
นา
อะไรครับ
ยอดว่านาควรจะไปอาบน้ำก่อนดีกว่าไหม
อาบทำไมครับ ตัวผมหอมอยู่แล้ว
แต่ยอดอยากให้คุณอาบก่อนนี่ ยอดมีอะไรกับคนที่ไม่อาบน้ำไม่ได้
พูดจริงหรือเปล่าครับ
พูดจริง แล้วก็ต้องทำจริงด้วย นา ไปอาบน้ำ ไปสิ ฉีดน้ำหอมด้วยนะนาตัวจะได้หอมหอม
ทำไมต้องบงการทุกเรื่องด้วยวะ
น้ำหอมขวดสีทองนะนา ยอดชอบกลิ่นนั้น
เฉิดชอบกลิ่นคุณที่สุดเลยค่ะ มันรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย
กลิ่นอะไรครับ ผมไม่ได้ฉีดน้ำหอมซะหน่อย
ก็ กลิ่นตัวนาเนี่ยแหละ เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของนาเองไม่เห็นต้องฉีดน้ำหอมเลย กลิ่นแบบเนี้ย
ผมรู้ ว่าคุณก็คิดถึงผมเหมือนกัน เชิญ
ขอโทษนะนา เฉิดจะไม่มีวันกลับไปทำผิดพลาดแบบในอดีตอีกแล้ว
เกลียดจังหัวใจที่มันโหยหาแต่ความรัก